หากพูดถึงโครงการช็อปดีมีคืนที่หลายคนอาจจะคิดถึงกันนะครับในการที่จะไปซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยแล้วก็นำมาลดหย่อนภาษีกันในช่วงของต้นปีหน้าฮะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะมีโครงการใหม่มาจากทางรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับที่ท่านเป็นนายกแล้วก็มีแนวนโยบายต่างๆเนี่ยที่จะลดหย่อนภาษีเพื่อไปชดเชยทางฝั่งของเงินดิจิตอลวอลเล็ตสำหรับคนที่ไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วก็น่าสนใจมากเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากคลิปนี้ครับ มาพูดถึงโครงการลดหย่อนภาษีจำนวนเงินเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสำหรับซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับนับไปตั้งแต่ช่วงของต้นมกราคมยาวไปจนถึงกลางกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ฮะซึ่งทางครม.เศรษฐาเนี่ยเขาก็มีการเคาะออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็คือรายได้เนี่ยเกินอยู่ เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็มีเงินฝากเนี่ยที่มากเกินกว่าที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทเนี่ยก็คือจะไม่ได้นะสำหรับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตทีนี้เขาก็เลยมาแบบเหมือนเป็นรางวัลปลอบใจฮะ สำหรับคนที่จะไปซื้อสินค้าต่างๆในช่วงระยะเวลานี้จะสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับสำหรับสินค้าที่ไปซื้อมาไม่เกิน ห้าหมื่น บาทจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ารวมใบเสร็จได้นะครับต่อคนเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานภาษีของคุณเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะว่าเอ่อฐานภาษีไปตกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ อ่าหรือ ยี่สิบห้า สามสิบ จนสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ระดับ สามสิบห้า ยิ่งอัตราฐานภาษียิ่งสูงเนี่ยนะครับก็ไปเข้าโครงการนี้เนี่ยมันจะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับชื่อโครงการนี่ค่อนข้างที่จะจำยากกว่ารอบที่แล้วนะฮะก่อนหน้านี้ของลุงตู่รัฐบาลลุงตู่เนี่ยนะครับก็คือช็อปดีมีคืนใช่ไหมแต่ว่าของทางรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับจะชื่อว่า Easy E-Receipt นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารับเงินลดหย่อนภาษีคืนมานั่นเองซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้มาเปิดเผยถึงหลักเกณฑ์กำหนดการใช้ตัวของโครงการนี้ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะสิ่งที่เราจะเห็นกันเลยเนี่ยนะครับก็เป็นมาตรการที่ให้บุคคลธรรมดาสามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าผู้ประกอบการทั่วไปซึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่จะเข้าเกณฑ์เนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถไปซื้อกับเขาได้ก็คือเป็นผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการทั่วไปแต่วันนี้เนี่ยจะกรณีที่ไปซื้อตัวของหนังสือ อีบุ๊กแล้วก็สินค้า โอท็อป เท่านั้นตามที่จ่ายจริงนะครับ วงเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทฮะโดยต้องมีหลักฐานใบกำกับภาษี ที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับแตกต่างจากปีก่อนหน้านั่นเองนะฮะซึ่งวัตถุประสงค์ของมาตรการนี้เนี่ยนะครับก็คือเพื่อสนับสนุนการบริโภคภายในประเทศในช่วงของต้นปี หกเจ็ด เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจในภาพรวมขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นใจครับว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่าประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท สอง จากการคาดการณ์มาตรการตัวของ Easy E-Receipt ก็จะช่วยให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปเปรียบเทียบกับกรณีที่ไม่มีโครงการนี้นะครับ สาม ก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็สนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นการขยายฐานภาษีครับ โดยร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนี้เนี่ยนะฮะต้องเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าผู้ประกอบการทั่วไป ซึ่งก็จะต้องมีการดำเนินการจดทะเบียนภาษีให้ครบถ้วนนะครับโดยประโยชน์ของการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือของร้านค้าในการประกอบธุรกิจ สอง ลดภาระในการจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นแบบแสดงรายการและเสียภาษีต่อกรมสรรพากรเพราะว่าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแล้วนะฮะสาม ช่วยให้ธุรกิจสามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบและแนวปฏิบัติด้านภาษีและปรับปรุงกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับภาษีได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนั่นเองฮะนี่คือฝั่งของผู้ขายสินค้าผู้ประกอบการนั่นเองมาดูฝั่งของผู้ซื้อสินค้าคือใครคือพวกเราเนี่ยแหละนะฮะที่จะไปซื้อสินค้าแล้วก็ เพิ่มเติมนะที่น่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะได้เฉพาะคนที่ไม่เข้าเกณฑ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมสามารถใช้โครงการนี้ได้แต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ใช้ได้ทุกคนนะฮะใช้ได้ทุกคนแบบนี้เนี่ยหมายความว่าถือว่าเป็นโครงการค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับต่อท่านอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทโดยผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ก็จะได้ประโยชน์จากการซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ออกใบกำกับภาษีวงเล็บต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะฮะในช่วงของมาตรการนี้โดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับในการที่จะนำมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งมีกำหนดการยื่นแบบตั้งแต่ช่วงของมกราคมจนถึงมีนาคมปี หกแปด นั่นเองนะครับ สอง ก็จะลดภาระการจัดเก็บเอกสารประกอบการยื่นแบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ปี หกเจ็ด ที่มีกำหนดการยื่นแบบ ในช่วงของวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงมีนาคมเนี่ยนะฮะเพราะว่ากรมสรรพากรก็จะจัดเตรียมข้อมูลค่าซื้อสินค้าต่างๆหรือว่าบริการจากใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ไว้เลยนะทุกอย่างก็เร็วนะแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูหลักเกณฑ์กันหน่อยฮะหลักเกณฑ์ก็คือหนึ่งให้หักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือว่าค่าบริการในราชอาณาจักรจากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบสำหรับกรณีของการใช้งานเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกกันไปนะฮะก็ใช้อยู่ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับแล้วก็เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ทางกรมสรรพากรมีการกำหนดไว้สองกรณีการซื้อสินค้าหรือว่าการรับบริการจากผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการไม่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มต้องเป็นค่าซื้อสินค้าบริการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือซื้อหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารสองค่าบริการหนังสือพิมพ์แล้วก็หนังสือนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองผ่านระบบอินเทอร์เน็ตสามค่าซื้อสินค้า โอท็อป นะครับที่ได้ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนสามค่าซื้อสินค้าหรือว่าค่าบริการที่ไม่รวมถึงไม่รวมถึงหมายความว่าท่านไปซื้อยังไงก็นำมาลดหย่อนภาษีไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือ สุราเบียร์ไวน์ยาสูบซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์เรือนี้ไม่ได้นะค่าน้ำมันก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะก็ไม่ได้ค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์และค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ได้ค่าบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการและผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์อันนี้ก็ไม่ได้คือนอกเหนือห้วงเวลานั่นเองนะแล้วก็เจ็ดก็คือค่าเบี้ยประกันวินาศภัยอันนี้ก็ไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะกลับกลายเป็นว่า ทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะได้นะสำหรับโครงการนี้นะครับเพราะว่าอืมก็มีการวิเคราะห์กันต่อเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นแผนสำรองของทางฝั่งของรัฐบาลหรือไม่ในกรณีที่ ไม่ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาหรือว่าไม่ผ่านขั้นตอนต่างๆสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างน้อยเนี่ยก็มีโครงการนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ปลอบใจในการที่ลดหย่อนภาษีต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าโครงการนี้จะได้รับความสนใจได้รับความนิยมจากประชาชนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยนะครับในการไปจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วนำมาหักลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับคือเราต้องจ่ายไปก่อนแล้วมาหักลดหย่อนภาษีตอนช่วงปลายปีเนี่ยนะครับเงินนี้ไม่น้อยเลยนะฮะ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ